ป้ายแดงหลัก 3 ล้าน แต่วันนี้อยู่กับเราเหลือหลักแสนเท่านั้น กับคันนี้เลย Mercedes-Benz C180 AMG Sport Turbo ปี 2013 นั่นเองค่ะ Mercedes-Benz C180 คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ Intercooler 4 สูบ 1,800 cc ให้พละกำลังสูงสุด 181 แรงม้า และยังมีระบบ ESP เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลทั้งในโค้งขณะออกตัว หรือเมื่ออยู่บนพื้นลื่น จะช่วยลดความเสี่ยงของการลื่นไถลและช่วยปรับปรุงเสถียรภาพในการขับขี่ในทุกสภาพถนนทำให้การเดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางนั่นเองค่ะ กับรูปทรงหล่อๆเท่ๆที่ดีไซน์สปอร์ตมาให้รอบคัน อย่างไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ LED ที่มาพร้อมกับ Daytime Running Light และที่พิเศษเลยด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้าง เริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 18 มาพร้อมกับแม็กแต่ง AMG ที่แต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ ในเวลาที่รถขับเคลื่อนก็จะทำให้รถดูเท่และก็มีมิติมากๆเลยนะคะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมาพร้อมกับสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะบอกเลยนะคะว่าคันนี้สียังเนียนๆแทบที่จะไร้ริ้วรอย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนที่ไหน สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED ตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ และล่างสุดมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมด 4 จุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้น และล่างสุดนะคะมีท่อไอเสียที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงินเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ภายในของเขานะคะต้องบอกเลยว่าดูหล่อแล้วก็เท่สุดๆเลยนะคะ อย่างตรงในส่วนดีไซน์ของเขาจะเป็นโทนสีแดงดำแล้วก็ในส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ แล้วก็มีปีกโอบกระชับมาให้ด้วยทำให้เวลาเรานั่งได้กระชับ แล้วก็รู้สึกสะดวกสบายมากๆนะคะ และเบาะทั้งสองฝั่งก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้า memory ได้ถึง 3 ระดับเลยค่ะ ตรงในส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำที่ตัดกับโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากๆนะคะ ตรงในส่วน 2 ปุ่มใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มปรับแรงแอร์เป็นแบบ Air Duo Zone แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูกันต่อที่ในส่วนของด้านหน้าคนขับกันเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้นะคะ คันนี้มี Cruise Control มาให้ แล้วก็เพื่อเพิ่มความเร้าใจนะคะ มี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คันนี้มี Panoramic Sunroof มาให้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้มีพื้นที่กว้างขวางมากๆ อย่างตรง legroom กับ headroom ของเจี๊ยบก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ แถมยังนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนตรงกลางก็ยังสามารถดึงออกมาเป็นที่เท้าแขนได้ด้วย แล้วก็ยังสามารถเปิดออกมาวางสิ่งของได้นะคะ ตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 ตำแหน่งเลย และที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะว่าเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะ โดยรวมๆแล้วนะคะ คันนี้น่าใช้มากๆ เจี๊ยบรับรองเลยว่าถูกใจสายสปอร์ตอย่างคุณแน่นอนค่ะ ยนตกรรมสุดพิเศษที่พร้อมปลุกความเป็นสปอร์ตในตัวคุณสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย